เห็ดผึ้งสาดครับ เปิงลูกย่งจ้า สองดอกครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะผู้เข้ามาชมใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกแล้วครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นะครับเนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดเนาะครับยี่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ เข้าป่าหาเห็ดครับวันนี้วันนี้มาพิกัด พาใหญ่ป่าดงนาท่ามนะครับเนาะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสีมานหรือบ่มานครับ เดี๋ยวนี้แนมเห็นแล้วครับเห็ดดอกแรกของเฮาครับ เป็นเห็ดผงสาดเนาะครับเนาะ เห็นดอกเดียวครับพี่น้อง โอ้ย พื้นที่ครับเขียบพี่น้อง เห็ดขาวดินครับพี่น้อง บานเพิ่นครับ ไปลุ้นไปชมนักกันนะครับมื้อนี้ว่าสิมานหรือบ่มานครับผม เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง เห็ดนกยูงก็ออกอีกแล้วพี่น้อง นะครับดอกงามๆเลยเห็ดผึ้งนกยูงอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกที่สองครับ เห็ดละโงกครับ เห็ดผึ้งสาดครับ เห็ดกอใหญ่ครับ เห็ดกอใหญ่อีกครับ เห็ดกอใหญ่อีกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ ว้า ไต่ดอกมันเป็นอันนี้เนาะ เห็ดแดงนาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดครับ เห็ดไข่ครับ ไข่หน่อย สองดอก เห็ดแดงนาครับ ผึ้งขาลายครับพี่น้อง เห็ดผึ้งน้อยครับ เห็ดแดงน้อยครับ อีกดอกหนึงครับ มันก็จะเป็นเห็ดรวมๆคือเก่าเลยพี่น้อง เห็ดหนาหวานครับพี่น้องหนึ่งดอก เห็ดกอใหญ่ครับ เพิ่งลูกย่งจ้า สองดอกครับ
คนกินคนแตกกินเรื่องนี้ว่าอยู่ห้อง มันเขาหยุมหยุมหยุมใส่เลยนี่
น้องเก็บเห็ดตะลูน้ำกัน
พี่น้องเป็นก่อนๆนี่เด้อ
เห็นไหมครับ
ดอกข้าวนี้สวยงามมากเลยนะ ที่ว่าหนึ่งกอยนะคะนั่งนิ่งๆนั่งยุงกอยนะคะ
เห็ดตะลูครับพี่น้อง
นั่งนิ่งๆแบบนี้ยุงกอยนะคะ เพราะว่าของไทยบันยังกอทำไมเขาบ่หูดอก
มองนี่บ่ จักโพด แต่เขาจะมาบ่ถึง
อืม
มันเกิดว่าไงแต่ถ้ามันสิไปเกิดหยุ่มกันอยู่วางไหนนะ
เดี๋ยวฉันสิเกิดของนี่แล้ว ต้องเฮ็ดเสียงเฮ็ดมันแรงมันบ่ล่ะ
แม่น มาเก็บเห็ดตะโลมกันเด้อพี่น้อง นี่ละอีปลาดวงหน้าท่ามนี่ละพี่น้อง
ไม่ให้เกิดความเดือดมันไม่ดีที่สุดเลย แต่มันช้าช้าปล่อยให้เป็นเชื้อไป
เปื่อนเป็นเปื่อนแล้วพี่น้องมัน
ฮะ
<laughs> เปื่อนเป็นเปื่อนแล้วค่ะพี่น้องมา
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เปื่อยบ่หลวงเป็นมันเป็นโผล่นะเปื่อย มันแข็งมันก็เปื่อย
ลาบด้วยพี่น้องแสบคัก
โอ้
ใส่ปักทั่วใส่ปนปลาแล้วเอาเห็ดตะโลลงป่นแต่เห็ดให้สุกเด้อพี่น้องเด้อล้างทำความสะอาดให้ดีถ้าผู้ใดเคยกินก็สิจักดีค่ะวิธีเฮ็ดกินกินสุกเด้อพี่น้องบ่แนะนำให้กินดิบ
กินสุกค่ะลวกให้สุก แต่ว่าฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกนะฉันไม่เขี่ยรุนแรงหรอกนะ ไม่เขี่ยเฉพาะว่ามันเห็นก็จะเอา ไม่ทำร้ายเธอหรอกนะ ถ้าฉันไม่เห็นฉันก็ไม่เอา เนาะหลุดเนาะ
หึ
ไม่ทำร้ายเธอหรอกฉันไม่เขี่ยรุนแรงหรอก
<laughs>
ฉันเอาไว้เก็บครั้งต่อไปเวลาฉันมา ไปลงคนพอแล้วไปเคี่ยดูเคี่ยหน่อยมันตายไง
แมน เฮ็ดอันนี้ก็สร้างวัตเคียนี่คือ ดอกน้อยมันจะฟอไปเลย
ใช่ มันก็สุกเลยไง
นี่แค่แห้งเฮ็ดเพิงนี่เฮ็ดเพิง
เราจะกินอีกต่อไปแล้วก็ไม่เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวมัน
โอ้พี่น้องดอกนี่แบบใหญ่ คุณนะ
ฮะ
ดอกแบบใหญ่พี่น้อง แต่มีดอกเดียวที่ดอกใหญ่ นะครับ
โอ้ยแต่มันดอกไงเนาะหลวงเนาะ
แม่น
เต็มตามันหน่อยได้หา แต่มันดอกไงมันดอกไงอยู่
ครับพี่น้องยอดเฮ็ด ตะโหลของเฮาเก็บบางหันนี่ครับบางหันไทยเบื้องพ่อ สังเขปนะครับเนาะเพราะว่า เบิ่งจากสภาพมือพี่น้อง กดชัตเตอร์บ่ได้เลย ไปรุ่นต่อไปครับ มาสิมันเฮ็ดหยังต่อไป ที่ผึ่งค้าได้ครับพี่น้อง ดอกเดียว ดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> ผึ่งค้าลายครับพี่น้อง ผึ่งค้าลายครับพี่น้อง สองดอก สองดอกต่อป่า พี่ผึ่งค้าลายครับ ผึ่งค้าลายครับ นี่ครับยายเฮ็ดของเฮาครับพี่น้อง ครับถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำแน่ด้วยครับเด้อ เฮ็ดตะโลผมก็สิประมาณโลนี่ครับเฮ็ดมันก็สิได้บางแกงครับ ครับมื้อนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ